มีงานแล้ววันนี้ตกงานแล้วนอนกินข้าวห้องแล้ว ฮะ ก็ถามมีแต่ตะแก่ปลอมตะแก่เคยถามเขาว่ามันตะแก่นี่ไม่จ่ายเงิน ก็จะกลับห้องแล้วล่ะแค่นี้แล้วเด้อ
การพูดคุยกับภรรยาผ่านทางโทรศัพท์เป็นกำลังใจสำคัญของนายสโลโอนวังอายุ 43 ปี ช่างไม้ชาวกำแพงเพชรที่ยืนรอนายจ้างกว่า 5 ชั่วโมงบนถนนสุเหร่าคลองหนึ่งหรือถนนกีบหมูย่านรามอินทรา 109 เขตคลองสามวา นายสโลบอกว่าวันนี้เขาอาจตกงานเมื่อนายจ้างที่เคยติดต่อไม่สามารถมารับไปทำงานได้และนายจ้างใหม่ก็ไม่เดินเข้ามาติดต่อเครื่องมือช่างไม้และห่อข้าวที่ภรรยาเตรียมไว้ให้ก่อนแยกตัวไปรับจ้างเช่นกันก็คงต้องหิ้วกลับห้องเช่าพร้อมกับกระเป๋าที่ไร้ค่าแรง
แฟนเขาได้ไปทำปูนที่สุขุมวิท
อืม
ก็450แต่ก็เสี่ยงหน่อยที่ไปฉาบภายนอก
อันนี้
มันสูงนะครับโรงแรมสูง
อืม ค่ะ
ก็อันตรายก็ต้องไปยอมไป ถ้าไม่ไปก็ตกงานสองคนผัวเมียก็
อืม
นอนกินข้าวหมดเงินอีก
นายสโลเล่าว่าการถูกกดค่าแรงเหลือเพียง 250 บาทของนายจ้างบริษัทเดิมที่บ้านเกิดเป็นสาเหตุให้เขาและภรรยาตัดสินใจเดินทางมาหาที่พึ่งในเมืองกรุงหลังจากหมดฤดูการทำนาถึงแม้ว่าประสบการณ์กว่า 6 ปีที่ผ่านมาจะสอนให้เขารู้แล้วว่าชีวิตบนถนนสายนี้เหมือนการเสี่ยงโชคก็ตาม แต่เมื่อนึกถึงภาระที่ต้องส่งเงินเลี้ยงดูลูกอีก2 คนเขาและภรรยาก็ต้องตื่นตั้งแต่ตี 4มายืนรออย่างนี้ทุกวันเพื่อแลกกับเงินที่ไม่แน่นอนเพียง 400-500 บาทต่อวันความหวังเดียวที่แรงงานคนนี้บอกว่ารอคอยและคิดว่าจะช่วยครอบครัวของเขามั่นคงได้คือการประกาศขึ้นค่าแรงขั้นต่ำ 300 บาทของรัฐบาลชุดใหม่
ก็ช่วยๆก็ดีเหมือนกันครับ เพราะถ้าว่าได้300 บาทคนก็ไม่ต้องมาหมกบางคนที่ว่าอยากได้งานประจำก็ ย้อนกลับไปแถวโรงงานก็ยังมี
อืม
ก็ยังช่วยกันได้เยอะ
อืม
ก็อยากให้ช่วยจุดนี้เหมือนกัน
ถ้าคิดว่าถ้าเกิดว่าได้300 บาทแล้วเราจะกลับไปอยู่บ้านไหมหรือว่ายังไง
ก็ยังคิดดูก็มีส่วนอยู่ครับ ก็อยาก กลับ
จากการสอบถามคนขับรถจักรยานรับจ้างพบว่าถนนกีบหมูแห่งนี้เป็นถนนเล็กๆมีความยาวเกือบ 2 กิโลเมตรที่คนวงการก่อสร้างรู้จักกันในนามถนนสายช่าง แหล่งชุมชนของแรงงานช่างฝีมือกว่าพันชีวิตส่วนใหญ่มาจากภาคอีสานและแรงงานนอกระบบจากประเทศเพื่อนบ้านทั้งหมดพักตามห้องเช่าราคาถูกในชุมชน และช่วงเช้าตรู่จะมายืนรอด้วยความหวังเต็มสองข้างถนนว่าจะมีคนมาจ้างงาน โดยรูปแบบการหางานไม่ซับซ้อนเพียงคนงานถือเครื่องมืองานที่ถนัดติดตัวมาด้วยก็จะมีนายจ้างมาติดต่อและเจรจาราคา ขณะที่ผู้รับเหมาก่อสร้างรายหนึ่งที่กำลังมองหาแรงงานไปจัดสวน เปิดเผยว่าถนนสายนี้เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจ ถึงแม้ว่าบางครั้งอาจต้องเสี่ยงกับช่างที่ไม่สามารถการันตีฝีมือได้ก็ตาม
ผมมองว่า อันนี้เป็นแหล่งที่มีแรงงานที่ถึงแม้ว่าอาจจะมีกลุ่มที่ มี skill หรือไม่มี skill แต่ว่ามันเป็นศูนย์รวมทั้ง ช่างปูนช่างไม้ช่างจัดสวนอะไรอย่างเงี้ยรวมกันในเบ็ดเสร็จซึ่งงานที่เกี่ยวข้องกับ ของผมมันก็จะมีงานที่ต้องการคนงานด้านนี้
นอกจากนี้ผู้รับเหมาก่อสร้างยังมองว่าการประกาศขึ้นค่าแรงขั้นต่ำ 300 บาท ไม่กระทบต่อนายจ้างที่ต้องการแรงงานฝีมือดี และอีกทางอาจช่วยให้แรงงานที่มีความรู้น้อย มีตัวเลือกในการหางานทำมากขึ้น รวมทั้งมีสภาพความเป็นอยู่ที่มั่นคงได้ เบญจมาศวิถี Voice TV รายงาน